Search for graffiti นะคะ อันนี้เราสามารถทำได้ สอง ที่ก็คือที่ Catty Corner หรือว่าจะเป็นที่ Hydro สิบหก ก็ได้ แต่ว่าทรายจะขอแนะนำให้ไปที่ Catty Corner นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะสงบกว่า แต่มันก็ไม่ได้อยู่ที่ Catty Corner โดยตรงนะคะ มันจะต้องไปที่เป็นเหมือนกับบังเกอร์หรือเป็นที่หลบภัยนะคะ ที่มันอยู่ทางด้านขวาล่างของเมือง พอมาถึงที่ Catty Corner แล้วนะคะ เลยไปนิดนึง เพื่อนๆก็จะเห็นจุดที่ทราย ping ไว้ เวลาเรามาแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันมี graffiti อยู่ สอง จุดที่กำแพงนะคะ เพื่อนๆจะไป interact ที่จุดไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าทรายจะเข้าไปด้านในที่มันเป็นสัญลักษณ์อยู่ สอง อันนี้นะคะ เอาละค่ะ พอเราเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ เราก็เข้าไปใกล้ๆอีกนิดนึง มันก็จะมีขึ้นมาให้ interact เพียงแค่เพื่อนๆกด interact ก็จะผ่าน quest ค่ะ และถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ เพื่อนๆสามารถช่วย support ทรายได้โดยการไปที่ Item Shop จากนั้นกดที่ Support a Creator ทางด้านขวาล่าง พอมาหน้านี้แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed แล้วก็กด Accept จากนั้นซื้อของได้ตามปกติเลยค่ะ การใส่โค้ดให้ Creator ก่อนที่จะซื้อสินค้าเนี่ย เพื่อนๆจะไม่ได้อะไรเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นหนึ่งในช่องทางการสนับสนุน Creator คนนั้น โดยทุกๆครั้งที่เพื่อนๆซื้อของด้วย V-Bucks เนี่ย Creator เขาก็จะได้เงินเป็นค่าขนมนิดหน่อย ซึ่งสิ่งนี้เองนะคะ ก็จะทำให้ Creator เนี่ยสามารถที่จะผลิตงานของเขาต่อไปได้เรื่อยๆ ถ้าเกิดว่ารักกันอยากจะช่วยสนับสนุนกัน ก็อย่าลืมใส่โค้ด Beauty and the Bed ก่อนซื้อสินค้าได้ค่ะ และถ้าเกิดว่าใครอยากจะ support กันผ่านช่องทาง True Money Wallet ก็สามารถ donate มายังเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอนี้เลย อันนี้ก็เป็น True Money Wallet ของทรายเองค่ะ ทรายไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ